สนับสนุนโดย Toyota Bus ทุกบริการกด หนึ่งสองหกแปด โชว์รูมคุณภาพมาตรฐานบริการ
โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนายจิรายุห่วงทรัพย์เปิดเผยในรายการเสียงจากใจไทยคู่ฟ้าว่าขณะนี้มีเรื่องร้องเรียนเข้ามาที่ทำเนียบรัฐบาลกว่า สองพันสองร้อย เรื่อง มีการทยอยดำเนินการเช่นเรื่องบุหรี่ไฟฟ้าการลักลอบขายสินค้าละเมิดลิขสิทธิ์หรือสินค้าไม่ได้มาตรฐานกรณีคอลเซ็นเตอร์พนันออนไลน์ซึ่งนายกรัฐมนตรีกำชับชัดเจนในที่ประชุมครม.ให้ดำเนินการจัดการอย่างเข้มข้นซึ่งประชาชนสามารถร้องเรียนมาได้ที่ทำเนียบรัฐบาลนายจิรายุระบุว่ารัฐบาลขอบคุณนักท่องเที่ยวไฮเอ็นที่เดินทางมาจากประเทศไกลๆซึ่งเป็นนักท่องเที่ยว กระเป๋าหนักนักท่องเที่ยวจากยุโรปรัสเซียมีการใช้จ่ายสูงอาทิกลุ่ม Health Wellness เดินทางมาพักผ่อนที่ไทยจำนวนมากตั้งแต่หนึ่งมกราคมถึงสิบสี่พฤษภาคมปีนี้มีจำนวนกว่าสิบสามล้านคนจึงมั่นใจปีนี้จะมีนักท่องเที่ยวเดินทางมาไทยมากกว่าสามสิบห้าล้านคนแน่นอนและทำให้ขณะนี้ผ่านมาสี่เดือนครึ่งตลาดโตรายได้ทะลุกว่าหกแสนล้านบาทแล้ว
มาดูเรื่องของนักท่องเที่ยว high-end ของประเทศไทยหน่อยนะครับ high-end คือนักท่องเที่ยวกลุ่มที่เดินทางไกลๆเช่นมาจากสหภาพยุโรปนะครับมาจากอเมริกามาจากหลากหลายประเทศที่ต้องเดินทางกัน สิบถึงยี่สิบ ชั่วโมงแน่นอนครับนักท่องเที่ยวกลุ่มนี้เป็นนักท่องเที่ยวกระเป๋าหนักครับ รัฐบาลขอบคุณนักท่องเที่ยวกลุ่ม high-end สุดคึกคักครับสี่เดือนครึ่งตลาดโตรายได้ทะลุกว่าหกแสนล้านบาทซึ่งถือว่าไทยเป็นกลุ่มเป้าหมายในการเดินทางครับ ในประเด็นดังกล่าวนี้ครับมีนักท่องเที่ยวมาจากยุโรปรัสเซียนะครับรัฐบาลก็เดินหน้าเร่งขยายตลาดกลุ่มเป้าหมายของนักท่องเที่ยวคุณภาพซึ่งมีการใช้จ่ายสูงอาทิกลุ่ม Health แล้วก็ Wellness ก็คือเรื่องของสุขภาพแล้วก็การดูแลผู้สูงอายุเดินทางมาพักผ่อนในประเทศไทยเป็นจำนวนมากนะครับ ปรากฏว่าสถานการณ์ การเดินทางของนักท่องเที่ยวเข้ามาในประเทศไทยครับตั้งแต่วันที่หนึ่งมกราคมไปจนถึงวันที่สิบสี่พฤษภาคมเมื่อเปรียบเทียบกับช่วงเดียวกันของปีที่แล้วมีจำนวนทั้งหมด สิบสามล้านหนึ่งแสนสองหมื่น กว่าคนนะครับนี่ยังไม่เต็มห้าเดือนดีนะครับเพราะฉะนั้นก็มั่นอกมั่นใจครับว่าปีนี้นักท่องเที่ยวจะเดินทางมาที่ประเทศไทยได้มากกว่าสามสิบห้าล้านคนอย่างแน่นอนครับ ไปดูอีกเรื่องนึงครับในรอบหลายสิบปีนะครับที่ประธานาธิบดีของอินโดนีเซียครับไม่เคยเดินทางมาเยือนประเทศไทยอย่างเป็นทางการครับยี่สิบปีโดยประมาณครับแต่ว่าไทยเนี่ยเดินทางไปประชุมที่อินโดนีเซียที่กรุงจาการ์ตา อินโดนีเซียเป็นประเทศสำคัญท่านผู้ชมและท่านผู้ฟัง